สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ ในวงการ MotoGP กันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คือเรื่องของก้องสมเกียรติ Chantra นักบิดไทยของเรานี่แหละค่ะ ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้าแต้มแรกในรุ่นใหญ่สุด MotoGP ได้สำเร็จ
ใช่ครับ ที่สนามอาเซนเนเธอร์แลนด์ สนามที่ขึ้นชื่อเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นอีกนะคะ คือคำชมที่มาจากอเล็ก
อื้อหือนักบิดรุ่นเก่าเลย
ค่ะ คืออเล็กซ์เนี่ยเขาลงแข่งให้ Honda พอดี แทนมารินีที่เจ็บไป เราเลยจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในสนาม แล้วทำไมคำพูดของอเล็กซ์ถึงสำคัญนัก
ครับผม คือแต้มแรกในสนามยากๆ อย่างอาเซนเนี่ย บวกกับคำชมจากคนที่เรียกว่าเก๋าเกม แล้วก็เข้าใจเรื่องรถมากๆ อย่างอเล็กซ์เนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่คะแนนแรกจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาดูเหตุการณ์ในสนามกันก่อนนะคะ ก้องสมเกียรติจบที่อันดับ 15 ใช่ไหมคะ คว้ามา 1 แต้ม
ครับหนึ่งแต้มประวัติศาสตร์
ซึ่งจังหวะนั้นอเล็กก็ขี่ Honda RC 213V อยู่ในสนามด้วย
ใช่ครับ แทนที่มารินี
มันก็เลยเหมือนกับว่าก้องเนี่ยมีเป้าหมายให้ขี่ตามให้เรียนรู้ในสนามได้เลย
ถูกต้องครับ จังหวะมันพอดีมาก
แล้วพอจบการแข่งขันอเล็กซ์ก็ให้สัมภาษณ์แบบว่า ชมก้องเยอะเลยนะคะ
ครับ ผมเห็นข่าวเหมือนกัน
เขาบอกประมาณว่าเขาสมควรได้แต้มนี้ที่สุดแล้วทำงานหนักมาตลอด แล้วก็มีประโยคเด็ดคือ เขาขี่ตามผมหลายรอบ ผมเห็นเลยว่าเขาพยายามซึมซับพยายามเรียนรู้ทุกอย่าง
โอ้โห นี่ชมจากวงในเลยนะ
ใช่ค่ะ และยังบอกอีกว่าผมเห็นเขาเปลี่ยนสไตล์ขี่กลางสนามเลย นั่นแหละสัญญาณของนักแข่งที่มีศักยภาพ
ชัดเจนมากครับ
ถึงแม้เขาจะบอกว่าเออเส้นทางก้องยังไม่ง่ายนะ แต่ก็ดีใจด้วยจริง
คือน้ำหนักคำพูดของอเล็กซ์นี่สำคัญมากนะครับ เขาไม่ใช่แค่นักแข่งเร็วๆทั่วไป แต่เป็นคนที่วงการยอมรับว่าฉลาดในสนามหรือ track smart
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มีความเข้าใจเรื่องการพัฒนารถแบบลึกซึ้งมาก โดยเฉพาะประสบการณ์ที่ปั้น Aprilia ขึ้นมาเนี่ย การที่คนระดับนี้ชม โดยเฉพาะชมเรื่องการเรียนรู้การปรับตัวในสนามเนี่ย มันเหมือนเป็นการรับรองคุณภาพของกล้องไปแล้วนะครับ
เป็น endorsement เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่คำชมผ่านๆ ซึ่งมันส่งผลต่อการยอมรับใน paddock จากคนอื่นๆด้วย
น่าสนใจมากค่ะที่มองว่ามันคือการรับรอง ซึ่งก็ตรงกับที่ก้องเองก็บอกนะคะว่าได้เรียนรู้เยอะมากจากการขี่ตามอเล็กซ์วันนั้น
ถูกต้องครับ แล้วก็อย่าลืมว่าแต้มนี้มันเกิดที่แอสเซน
สนามปราบเซียน
ใช่ครับ สนามเร็วมาก ลายต้องเป๊ะ พื้นผิวก็อาจจะลื่นง่าย แล้วบวกกับปัญหาของรถ Honda ปีนี้ที่มีเรื่องแรงสั่นสะเทือน นักแข่งหลายคนบ่นว่าคุมยาก
จริงด้วยค่ะ
การที่ก้องซึ่งเป็น rookie ทำแต้มได้ในสนามแบบนี้ ด้วยรถแบบนี้ มันแสดงให้เห็นว่า เออ ปรับตัวเร็ว เข้าใจรถได้ดีระดับหนึ่งแม้จะมีปัญหา และที่สำคัญคือ มีสมองสนามที่เปิดรับ แล้วก็พัฒนาได้เร็วมากจริง
ทางฝั่งก้องเองยันเรื่องนี้นะคะ ให้สัมภาษณ์ว่าผมขี่ตามอเล็กซ์หลายรอบได้เรียนรู้จากเขาเยอะมาก
ๆ ครับ
แล้วก็ผมลองเปลี่ยนสไตล์การขี่ตามที่เห็น แล้วรู้สึกเลยว่ามันดีขึ้น
คือมันเกิดขึ้นเลยในสนามตอนนั้นเลย
สุดยอดครับ เรียนรู้กันสดๆเลย
ใช่ครับ สื่อต่างประเทศอย่าง crash.net หรือ Paddock GP ก็รายงานตรงกันว่าเหมือนอเล็กซ์ทำหน้าที่เป็นโค้ชหรือพี่เลี้ยงบน track ให้เลย
นี่แหละครับ คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่อเล็กซ์มองเห็นแล้วก็ชม ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วนะ แต่มันคือจิตวิญญาณนักเรียนที่ดี ความถ่อมตัวกล้าลอง กล้าเปลี่ยนเพื่อเรียนรู้ทันที
เหมือนมี EQ ที่ดีในสนามแข่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วุฒิภาวะในสนามสูงมาก แต้มนี้เลยไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันจุดประกายความหวังจากนักแข่งเอเชียที่มาจากฝีมือจริง การเรียนรู้จริงในสนามจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการตลาด
โห เป็นเรื่องราวที่แบบว่าน่าประทับใจมากเลยนะครับ ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์นักแข่งไทย แล้วก็เรื่องน้ำใจนักกีฬาการเรียนรู้ในสนามแข่งจริง ๆ ครับ แต้มแรกนี้สำคัญมากจริง ๆ เป็นก้าวแรกที่มั่นคง แต่คำถามต่อไปที่น่าติดตามมากๆก็คือ จากจุดนี้ก้องสมเกียรติจะเอาประสบการณ์ตรงนี้ การยอมรับตรงนี้คำชมที่เหมือนใบรับรองเนี่ย ไปต่อยอดในเส้นทาง MotoGP ที่มันโหดมากๆต่อไปได้ยังไง อันนี้น่าจับตาดูครับ
แน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจติดตามข่าวสาร หรือบทวิเคราะห์เชิงลึกที่ใช้ AI มาช่วยประมวลผลข้อมูลแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้เลยที่ช่อง Motosport AI ค่ะ มีทั้งบน TikTok นะคะที่ @motosport.ai
ครับผม
และบน YouTube ที่ @motosportai ข้อมูลน่าสนใจมุมมองใหม่ๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ